สวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะแฟนคลับเพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตนะฮะสต็อกรถกระบะนะฮะของบริษัทเพชรยนต์นะฮะตอนนี้เข้ามาเยอะมากเลยนะ แล้วก็สำหรับคุณลูกค้านะครับที่กำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานนะครับ ช่วงสงกรานต์นี้นะ เดี๋ยวผมจะพามาแนะนำเลยบอกได้เลยว่านะครับทั้งราคาถูกนะฮะทั้งรถมือเดียวไมล์น้อยด้วยนะครับ มีให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเตี้ยตัวสูงนะครับ4ประตูแคปนะครับ มีให้เลือกทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปดูนะครับ ก็ขอฝากโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถก่อนสงกรานต์นี้นะ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ เรามีโปรโมชั่นนะครับ ส่งฟรีนะครับทั่วไทยเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ทิศทางใดของประเทศไทยนะ เราส่งรถถึงหน้าบ้านเลย เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับถึงหน้าบ้านทั่วประเทศเลยด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับอ่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมคันแรกเลยนะครับคันนี้เลยนะครับ นะฮะหน้าหล่อสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้จะเป็นเจ้าตัว Toyota revo นะครับ 2.8G Rocco ปี 2018 นะ ได้เป็นตัวยกสูง Prelander เกียร์ออโต้นะครับ หรือว่าเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เป็นตัว Rocco นะโฉมด้านหน้าเขาเรียกอย่างก็จะเป็นโฉมหน้าหล่อนะ ไฟท้ายโปรเจคเตอร์เลนเลยนะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ กระจังหน้าสวยๆ แบบนี้นะฮะ หนีไม่พ้นเจ้าตัว Rocco แน่นอนนะครับ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 799,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นรถปี 2018 นะฮะ เลขไมล์ของเขาวิ่งอยู่ที่ 171,000 กิโลเท่านั้นเอง แล้วก็เน้นย้ำนะฮะ คันนี้จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับ ในส่วนของตัวบอดี้โครงสร้างต่างของตัวรถเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นแน่เลยนะฮะสามารถตรวจสอบประวัตินะฮะกับทางศูนย์บริการได้ทั่วประเทศเลยนะ นะครับคันแรกนะครับ 799,000 บาทนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็จะพานะครับนะมาชมในส่วนของกระบะทำกินนะฮะนะทำกินทางนี้เลยนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่เป็น ขายนะครับ ผักผลไม้หรือว่าก่อสร้างต่างๆนะคันนี้แนะนำเลยนะครับ เป็นรถปี 2019 แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะ คันนี้ไมล์เพียง 63,000 กิโลเองนะครับ เป็นรถตัว Toyota revo นะครับนะฮะ Toyota revo 2.4J นะครับ ปี 19 นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท นะครับรถปี 19 ไมล์ 63,000นะราคา 529,000 บาทนะครับได้เป็นตัวยกสูงด้วยก็โฉมใหม่ด้วยนะครับนะมาพร้อมตัวหลังคามาให้เรียบร้อยทำกินได้เลยนะก่อสร้างเนี่ยสบายๆนะครับ คันนี้นะเครดิตดีนะครับออกรถ0 บาทได้เลยนะไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทเลยนะครับนะผ่อนอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับนะลูกค้านะทุกอาชีพสามารถออกคันนี้ได้นะครับติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับใครได้คันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะคุ้มเลยนะครับรถมือเดียวนะครับไมล์น้อยด้วยราคาเพียง 529,000 บาทนะ revo 2.4J นะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ มาทำกินแล้วนะครับมาเอาใจสายเที่ยวสายลุยนะครับสายแคมปิ้งนะ enduro นะครับขอแนะนำคันนี้เลยนะครับเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max นะครับ All New นะเป็นตัว 3.0 V Cross ปี 2019 คันนี้นะครับไมล์วิ่งเพียง 51,000 กิโลนะครับได้เป็นสี บรอนซ์เงินนะครับตัวท็อปสุดเลยนะครับเป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะคันนี้ราคาขายอยู่ที่ 815,000 บาทนะครับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะครับ นะดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะผ่อน 4 ปีนะครับคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 14,000 15,000 นะครับยังไงก็ติดต่อมาได้เลยนะเป็นตัวท็อปสุดเลยแล้วก็เหลืออยู่คันเดียวแล้วด้วยนะสำหรับ V-Cross นะครับนะคันนี้ขับ 4 ด้วย มานะครับต่อมานะครับสำหรับลูกค้านะครับที่กำลังรอนะครับรอเจ้าตัว vigo หน้าแชมป์ตอนนี้เข้ามาแล้ว นะครับเป็นเจ้าตัว Toyota vigo นะครับ 2.5 E Prerunner Gear Manual นะครับคันนี้จะได้เป็นตัวปี 2014 โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็นตัวโฉมใหม่นะครับไมล์คันนี้ 176,000 กิโลนะครับ สำหรับลูกค้านะครับที่ เป็นสาวกนะครับ Toyota Vigo นะตัวเครื่อง D4DV N Turbo แนะนำเลยนะครับคันนี้นะครับรถสวยมากแล้วก็มีคันเดียวในบริษัทนะครับเป็นสีดำเงางามเลยนะครับนะคันนี้ มาดูกันหน่อยนะครับยางนะคันนี้จะได้เป็นยางปี 2019 นะครับ ปี 2019 เป็นยาง Deestone ทั้ง 4 เส้นนะฮะดิสเบรกคู่หน้าดัมเบรกหลังในส่วนของรายละเอียดตัวรถเนี่ยสวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยไม่มีประวัติ นะครับ ชนไม่มีประวัตินะครับสีไม่ได้มีเก็บเลยนะฮะนะสังเกตจากตัวคัสซีนะครับดำสนิทเลยนะครับไม่มีรอยโคลนรอยสนิมเลยนะครับคันนี้แนะนำเลยนะครับราคาเพียง 400,000 กว่าบาทนะครับนะ 400,000 กว่าบาทพออยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาท 435,000 บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนอยู่ 8,000 นะครับ 8,000 นะครับ คันนี้เครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0 บาทเลยนะสำหรับ vigo Champ คันนี้นะครับ ฝากด้วย มาดู vigo Champ แล้วตอนนี้นะครับมีกระบะนะครับโฉมใหม่ล่าสุดนะคะของค่าย Toyota เลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Toyota revo นะครับ 2.4 มิตรนะครับ ตัวรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีตัวนะครับ Entry Mid High นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองนะครับ 2.4 มิตรนะครับ Prerunner เกียร์ manual นะครับ เป็นรถปี 2021 นะฮะคันนี้warranty ศูนย์เหลือเต็ม ๆ เลยนะครับ 150,000 โลนะครับ 5 ปีนะครับนะคันนี้ไมล์เพียง 21,413 กิโลเท่านั้นนะครับ ได้เป็นสีขาวนะครับนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับโฉมหน้าใหม่แล้วนะสวย ๆ เลยนะฮะดีไซน์ออกมาได้ดูสวยมากนะครับ นี่เลยนะครับ ราคาเพียง 669,000 บาทนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดงเกือบเกือบ200,000 เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว revo 2.4 มิตรคันนี้เรามีอีกคันหนึ่งนะฮะคันนี้จะเป็นปี 2020 เป็นตัว Toyota revo Prerunner 2.4 มิตรเหมือนกันเป็นตัว Smart Cab คันนี้ราคาอยู่ที่ 659,000 บาทนะครับ ได้เป็นโฉมใหม่ได้เป็นตัว Prerunner ยกสูงนะครับ ไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้วลูกค้านะครับ ถึงประวัตินะครับสามารถเข้าสู่ได้เลยนะครับ เข้าสู่ได้เลย เช็คประวัติศูนย์ได้เลย คันนี้ไมล์16,000เองนะครับ ต่อมานะครับ มาดูนะครับในส่วนของ revo Smart Cab ที่มี Carry Boy นะครับ คันนี้จะเป็นรถโฉมปี 2016 นะครับ ตัว 2.4e นะครับ Prerunner เป็นรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับ ตรงนี้บอกได้เลยข้อดีของเขาก็คือสามารถตรวจสอบประวัติกับทางศูนย์นะครับ เช็คระยะตรงตรงตลอดนะครับนะในส่วนของเรื่อง maintenance ไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับรถหน่วยงานนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขามีนะครับคนขับที่ดูแลรักษาอย่างดีนะครับ คันนี้ราคาเพียง 479,000 บาทนะครับ 479,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจเอกสารไม่ยุ่งยากนะ ย้ำอีกครั้งนะ ออกรถกับเพชรยนต์นะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะครับ ออกได้ทุกอาชีพบอกได้เลยว่าเราดันทุกเคสแน่นอนนะครับ เพียงคุณลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนยังไงนะครับ คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้มาดู4ประตูกันหน่อยนะครับ4ประตูสีขาวตอนนี้เรามีโอ้หลายคันเลยนะครับตัวโฉมนี้จะเป็นตัวโฉมหน้าหล่อนะครับ โฉมหน้าหล่อปี 2018 นะครับ มีอยู่ 3 คันนะครับ ไมล์120,000 140,000อยู่ 2 คันนะครับ ราคาขายอยู่ที่ 649,000 บาทนะครับนะ 649,000 บาทนะครับถ้าออกรถ0 บาทเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 12,000นะคันนี้ไมล์140,000นะครับนะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ4ประตูยกสูง Carryboy มาด้วยเป็นตัวรองท็อปนะครับรายละเอียดตัวรถจะบอกว่าสวยมากๆนะครับนะรถของเรานะอย่างคอนเซปต์บริษัทนะฮะที่บอกว่าเพชรยนต์คัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับลูกค้าดูในรีวิวนะฮะจะเห็นว่าสวยแล้วนะครับมาดูตัวจริงบอกได้เลยว่าสวยกว่าในคลิปอีกนะครับนะอ่ะ เราข้ามฝั่งมาดูในส่วนของแบรนด์มิตซูกันหน่อย ตอนนี้นะครับเข้ามานะครับในส่วนของตัวมิตซูไททันเข้ามา 2 คันนะครับเป็นตัว cab ปล่อยไปแล้วนะครับตอนนี้จะเหลือเป็น 4 ประตูนะครับคันนี้เลยนะครับจะรถเป็นรถปี 2020 นะราคาขายเพียง 659,000 บาทตัวรองท็อปนะครับได้เป็น 4 ประตูนะครับไททันพัทเลยนะครับเป็นโฉมใหม่ นะสวยๆอย่างนี้เลยได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ลูกแก้วอย่างนี้เลยนะครับโฉมหน้าเนี่ยคือมองด้านหน้าเฉยๆเนี่ยคล้ายๆตัว Pajero Sport เลยนะครับนะแล้วก็ในส่วนของการดีไซน์ของ มิตซูเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากแล้วก็แรงม้าของเขาอ่ะ181 แรงม้านะครับคือ ท่านใดนะครับที่ชอบความแรงนะอัตราเร่งดีนะแนะนำเลยนะกับเจ้าตัวมิตซู 659,000 บาท คันนี้ไมล์อยู่ที่ 50,000 โลนะครับไมล์50,000 โลรถมือเดียวนะครับนะติดต่อเข้ามาได้เลยนะสำหรับคันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ revo ขับ 4 กันต่อนะเป็นตัว Smart Cab คันนี้จะเป็นรถปี 2018 นะครับ 2018 นะฮะเป็นตัว 2.4 E Plus นะครับ ตัว 2.4 E Plus นะฮะจะแตกต่างนะกับตัว E ธรรมดายังไงนะครับ ในสำหรับตัว E Plus จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับมีไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกให้กระจังหน้าของเขาก็จะได้เป็นสีดำเงาอย่างนี้เลยนะครับ นะฮะแล้วก็มีในส่วนของตัว กล้องถอยหลังมาให้นะครับนะคันนี้จะเป็นตัว diff lock นะครับเป็น diff lock ขับ 4 นะครับเกียร์ manual นะครับราคาขายอยู่ที่ 650,000 บาท รุ่นนี้นะครับโฉมนี้เรามี 2 คันนะครับ 650,000 บาทนะครับไมล์วิ่งเพียง 143,000 กิโลเท่านั้นเป็นรถปี 2018 โฉมหน้าหล่อแล้วนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วได้เป็นสีขาวด้วยรถปลดระวางจากหน่วยงานนะครับนะอย่างที่ผมเคยบอกทั้งต้นนะครับว่ารถหน่วยงานข้อดีของเขาคือการ maintenance เนี่ย ตรงระยะแน่นอนนะครับ และก็สามารถเช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะครับ อยากให้คุณลูกค้านะครับที่สนใจรถรุ่นไหนนะ อยากให้มาลองดูรถตัวจริง แล้วก็อยากให้มาทดลองขับนะครับ ผมบอกได้เลยว่านะครับ มาลองขับอ่ะลูกค้าจะถูกใจแน่นอนนะครับ และก็ในส่วนของรถของบริษัทเรานะครับ เรามีการตรวจสอบนะครับจากหน่วยงานนะครับ ที่รับตรวจสอบในส่วนของรถมือสองรถ used car นะครับเราสามารถ ลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้เลยนะครับ เราจะมีบางคันนะจะมีตัว เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มันจะมีคันหนึ่งนะครับ คันนี้เลยนะฮะ นี่นะครับ มันจะเป็นหน่วยงานนะครับชิค เอฟเฟชั่นนะครับสามารถลูกค้าสามารถ สแกนบาร์โค้ดตรงนี้ดูได้เลยนะครับนะของเรามี เราจะตรวจเกือบทุกคันแหละตอนนี้ยังไม่ครบนะครับนะลูกค้าสามารถตรวจสอบตรงนี้ได้เลยนะครับ ดูรถไม่เป็นนะครับ ก็สามารถ สแกน QR code ตรงนี้เขาจะขึ้นหมดเลยนะครับ ในส่วนของตัวรถนะครับ วิ่งเท่าไหร่เช็คระยะศูนย์เมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับ สามารถตรวจสอบได้เลยนะอ่ะ เรามาดูในส่วนของ ตัว nissan navara กันต่อนะ nissan navara ตอนนี้ของเราก็เข้ามาเยอะมากนะครับ คุณลูกค้านะครับ ตอนนี้คันนี้นะครับจะเป็น MP 300นะครับ MP 300 ปี 2017 นะครับไมล์ 91,000นะครับ มีสีขาวมีอยู่คันเดียวนะ เป็น 4 ประตูนะครับ MP 300นะราคาขายอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะ คันนี้ก็คือเป็นตัวรองท็อปนะครับ ได้เป็นไฟตัดหมอก ไฟหน้าเป็น multi-reflector แล้วก็คันนี้เขาให้มาเป็นในส่วนของตัว ล้อแม็กมาให้ด้วยนะ นี่นะครับ เป็นล้อแม็กมาให้ด้วยขอบ 15 ก็ได้เป็นยางเมสซิสนะครับ นะฮะยางปีใหม่ด้วยปี 2022 เลยนะฮะคุณลูกค้านี่เลยนะครับ ยังไงก็นะครับสนใจคันไหนก็สามารถติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับนะหรือว่าลูกค้าดูนะครับ สนใจแบบคันไหนเป็นพิเศษแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ติดต่อมาตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะ หรือว่าลูกค้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริง อยากเข้ามาทดลองขับนะครับ อยากให้มานะครับเข้ามาได้เลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราสำนักงานใหญ่ที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับยืนอยู่ตอนนี้ก็ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ เราเปิดบริการทุกวันนะเวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะหรือว่าลูกค้าอยากจะมาหลัง 5 โมงครึ่งนะครับก็สามารถติดต่อแจ้งผมได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะรอนะครับนะยังไงก็สุดท้ายนี้นะครับขอฝากด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะออกรถกับเพชรยนต์นะครับ ก่อนสงกรานต์นี้นะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษเลยนะครับ ดอกเบี้ย 0%นะครับ นานสูงสุด 12 เดือนนะครับ ส่งรถฟรีทั่วไทยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนเหนือใต้ออกตกนะครับ เราไปส่งถึงที่เลย แล้วก็เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ และท้ายนี้นะครับผมนะครับและก็ทีมงานเพชรยนต์ทุกท่านนะครับ ก็ขอลาไปก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวมาชมนะครับคลิปหน้า ผมจะพามาชมรถรุ่นไหนนะครับ บอกได้เลยว่าตอนนี้รถเข้ามาเยอะมากนะครับ อยากให้ติดตามนะครับตอนนี้นะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งทางช่องของเพชรยนต์รถมือ 2 ด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมมาเพชรยนต์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ